สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับอีโมจิใน Facebook นะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่มียอดไลค์น้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับที่เป็นยอดไลค์อีโมจินะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ก็สามารถทำได้ทุกอีโมจิเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับ เราก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ เขาจะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลแล้วก็ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่2ช่องด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็กดสมัครใช้งานกันให้เรียบร้อยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลตรงนี้ให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วย Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยแล้วก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปเลยนะครับ เราก็ได้เข้ามาที่เว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่มียอดจำนวนเงินตรงนี้นะครับหรือว่ามียอดจำนวนเงินน้อยนะครับอะไรอยากจะเติมเงินนะครับก็กดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้เลยนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีหลายช่องทางให้เลือกใช้งานนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code นะครับ อันนี้สามารถใช้ได้ทุกธนาคารกันเลยนะครับ แล้วต่อมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องทาง QPay นะครับในช่องทางนี้นะครับก็จะสามารถใช้ได้อีกหลายช่องทางนะครับก็จะมีเป็นการสแกน QR Code นะครับ แล้วก็ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมก็สามารถใช้กันได้นะครับ ต่อมาจะเป็นการโอนเงินแนบซิมนะครับก็สามารถใช้ได้ทุกธนาคารนะครับ ต่อมาจะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับ และในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านล่างแบบนี้นะครับคุณผู้ชมก็ถ้าคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนเนี่ยก็อ่านคำแนะนำของช่องทางนั้นนะครับแล้วก็เติมเงินกันให้เรียบร้อยนะครับ แล้วต่อมานะครับให้กดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับผู้ชมก็คลิกเข้าไปที่ Facebook ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดูที่หมวดหมู่กันเลยนะครับในหมวดหมู่นะครับวันนี้เราจะเพิ่มยอดไลค์อิโมจินะครับก็เลือกมาที่ไลค์โพสต์อิโมจิตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการก็จะมีอิโมจินะครับหลายตัวให้เราเลือกใช้นะครับก็จะมี rate ราคานะครับที่เท่ากันหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีตัวสุดท้ายนี่นะครับที่มี rate ราคานะครับลดลงนะครับก็ เลือกได้เลยนะครับว่าต้องการจะเลือกใช้เป็นอิโมจิตัวไหนนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นอิโมจิตัวนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการมาเรียบร้อยแล้วนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกมาตรงนี้ก็แนะนำนะครับให้ผู้ชมอ่านตรงหมายเหตุกันไว้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้ผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook นะครับแล้วก็มาที่ โพสที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์อิโมจินะครับผมก็จะคัดลอกลิงก์ตรงนี้เลยนะครับด้านบนตรงนี้นะครับ เราก็นำมาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนะครับเขาบอกขั้นต่ำมาที่50นะครับถึง10,000นะครับคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มไลค์อิโมจิไปเท่าไหร่นะครับก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ผมจะใส่ไปที่100ไลค์นะครับแล้วก็กดสั่งซื้อตรงนี้เลยนะครับ พอเรากดสั่งซื้อเรียบร้อยจะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ แล้วต่อมานะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้เลยนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมานะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นลิงก์นะครับ ของโพสต์ที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้ลองคลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์ของตัวเองถูกต้องหรือเปล่านะครับพอถ้าลิงก์ไม่ถูกต้องนะครับยอดไลค์อิโมจิก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็ต้องเช็คกันดีๆนะครับในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับก่อนที่เราจะกลับไปดูนะครับ ยอดไลค์อิโมจิใน Facebook ของเราเนี่ยผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์กันก่อนนะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับเราเกิดมีปัญหาในการใช้งานนะครับหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับ ขอให้ผู้ชมนะครับกดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้นะครับก็จะมีให้เลือกติดต่อแอดมิน2ช่องทางนะครับก็จะมีตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกติดต่อแอดมินกันไปได้นะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรนะครับ และต่อมานะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้งานนะครับ แล้วอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับไปได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เนี่ยก็กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับ เขาจะมีลิงก์ตรงนี้นะครับให้คุณผู้ชมสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้เพื่อแชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักนะครับ ที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์นะครับไปได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เนี่ยผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำนะครับถึง 5% กันด้วยนะครับ แล้วต่อมานะครับให้คุณผู้ชมมาที่เมนูการคืนเงินตรงนี้เลยนะครับในเมนูนี้ก็จะเป็นเมนูสำหรับการคืนเงินนะครับของออเดอร์นะครับที่เรายกเลิกมานะครับ โดยที่เขาจะคืนเงินนะครับเข้าเครดิตเราตรงนี้เลยนะครับเราก็จะมีรายละเอียดของออเดอร์นะครับที่ยกเลิกบอกตรงนี้ก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับ แล้วต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดไลค์อิโมจินะครับอยู่ที่22ไลค์นะครับผมจะลองกด refresh หน้าจอดูนะครับดูว่ายอดไลค์อิโมจินะครับเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดไลค์อิโมจิของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง125ไลค์กันแล้วนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆนะครับก็ ถือว่าเป็นบริการที่ดีเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้ามีการพูดผิดพลาดอะไรกันไปนะครับก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ